สวัสดีครับผมจัมโบ้จาก Fordism นะฮะวันนี้จะพาชม Ford Everest Sport นะฮะตัวนี้เป็นตัวเพิ่มแพ็กเกจนะครับ ถ้าตัวธรรมดาเนี่ยจะอยู่ที่ราคา หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดพัน บาทนะครับแล้วก็ถ้าเกิดถ้าเกิดว่ามีการเพิ่มแพ็กเกจเนี่ยราคาแพ็กเกจจะอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบนะครับให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แล้วก็แรง torque นะครับถึง สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเพิ่มแพ็กเกจนะครับ ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับราคารวมจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ตัวเพิ่มแพ็กเกจนี้ได้ออปชันอะไรบ้างนะครับ ก็คือ หนึ่ง เลยนะฮะ Adaptive Cruise Control นะครับ ซึ่ง Adaptive Cruise Control เนี่ยนะครับสามารถทำงานนะฮะรักษาระยะห่างจากรถด้านหน้านะครับ จนรถด้านหน้าหยุดนะครับ รถเราหยุด แล้วก็รถเราจะเคลื่อนตัวเมื่อรถด้านหน้าเคลื่อนตัวออกตามกันไปเลยนะฮะซึ่ง เป็นออปชันที่เราไม่ต้องไปตั้งค่าใหม่เลยนะฮะแล้วก็ระบบ Auto High Beam ครับไฟสูงอัจฉริยะนะฮะรวมถึง ระบบเบรกอัตโนมัติทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ แล้วก็ Blind Spot นะครับเตือนรถจากจุดอับ นะครับและที่สำคัญเนี่ยนะครับจะได้ เบรกไฟฟ้าด้วยนะฮะแต่ถ้าตัวไม่เพิ่มนี่ไม่ได้เบรกไฟฟ้านะฮะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ารถคันนี้เรามีออปชันอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับแล้วก็ รถคันนี้แต่งอะไรบ้างนะครับอ่ะโอเคมาดูกันเลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะฮะด้านหน้านะครับกระจังหน้าตัวนี้เป็นของ Victor นะครับซึ่งนี่ฮะมีโลโก้ Victor แล้วก็จะมีไฟ ตัวนี้สีส้มนะฮะเป็น แอล อี ดี สาม จุดนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับติดตั้งมาจากโรงงานนะครับอักษรอะคริลิกนะครับ งานจะดูผิวด้านมันนะครับดูพรีเมียมมากๆเลยนะครับก็มันเป็นของศูนย์นะครับก็เลยพรีเมียมนิดนึงนะฮะ นะครับแล้วก็ ชุดสเกิร์ตด้านล่างนะครับตัวนี้เป็นการสวมทับเข้าไป นะมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์หน้ายังคงอยู่นะฮะ นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเรดาร์ที่ผมแจ้งไปนะครับเทคโนโลยีขั้นสูงนะครับที่ช่วยในการขับขี่นะฮะตัวนี้จะเป็นตัวเซ็นเซอร์คอยจับนะครับ วัตถุด้านหน้านะครับเพื่อทำการเบรกอัตโนมัตินะฮะแล้วก็ระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ ที่เป็น Stop and Go นะฮะ โอเค นะครับทีนี้ชุดของ Victor เนี่ยนะก็จะมาพร้อมกับเขาเป็นเซตของเขาเลยนะตรงคิ้วล้อนี่นะครับถ้าได้เห็นคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมรีวิวไปเนี่ยโป่งตรงนี้นะครับจะเป็นโป่งออกมาอันนี้เป็นแบบเรียบนะฮะ นี่ นะครับแล้วก็นี่ครับใส่ยาง ใหม่นะครับแล้วแม็กใหม่ด้วยนะครับตัวนี้เป็น A เอ่อ A Empire นะฮะ นะครับแล้วก็ยางเป็นโตโยนะฮะ Open Country นะครับหน้ายางของคันนี้นะครับอยู่ที่ สองเจ็ดห้า นะครับแล้วก็ความสูงของแก้มยางเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าขออภัยครับอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับขนาด ยี่สิบ นิ้วนะฮะใส่ไซส์แบบนี้นะครับไม่ติดซุ้ม โอเค นะฮะแล้วที่มีการเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับสำหรับ Ford Everest ที่เป็นเครื่องยนต์ Euro ไฟว์ นะฮะนี่ ตรงแก้มนะสัญลักษณ์เทอร์โบหายไปแล้วนะฮะ นะครับตัวนี้เติม AdBlue นะครับเดี๋ยวพาไปดู AdBlue หน้าตาเป็นยังไงนะครับแล้วก็ ตรงกระจกมองข้างนะครับจะมีไฟ ส่องส่องใต้นะฮะส่องพื้นนะครับให้เราเห็นในยามกลางคืนนะครับ แล้วก็กล้องสามร้อยหกสิบองศาที่เพิ่มมาพร้อมกับแพ็กเกจนะครับเมื่อกี้ผมตกหล่นไปในส่วนของแพ็กเกจนะครับหลังคาตัวนี้นะครับ wrap ด้วย สาม เอ็ม นะฮะเปลี่ยนสีนะครับอันนี้เป็น wrap เปลี่ยนสี สาม เอ็ม นะครับ wrap หลังคานะครับคุณสมบัติของ สาม เอ็ม นี่ก็ช่วยในเรื่องของการกันรอยนะฮะการสะเก็ดหินการป้องกันขี้นกตกใส่นะฮะแล้วมันจะไปกัดกินสีเข้าเนื้อ นะฮะรวมถึงถ้าสติกเกอร์ตัวนี้เป็นรอยนะครับ เราสามารถพ่นความร้อนนะครับเอาไดร์มาเป่าหรือว่าโดนแสงแดดเนี่ยรอยมันจะหายไปนะเพราะว่ามันสามารถรักษาตัวเองได้นะครับในกรณีที่สติกเกอร์เป็นรอยนะครับรถ สมัยใหม่นะครับเขาจึงเน้นในเรื่องของการ wrap เปลี่ยนสีนะครับที่ท่านเห็นกันเนี่ยมันมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็คือด้านหลังนะครับเปลี่ยนล้อมา ตัวนี้เป็นซุ้มล้อ สีดำเงานะครับตัวนี้เราสามารถแจ้งได้เลยครับว่าจะเลือกทำเป็นสีอะไรนะฮะนี่ที่ดูด้านหลังอันนี้หนึ่งครับผม นะครับ หลังคานี่แรปมาครึ่งคันบนนะฮะมาถึงตรงนี้เลย ไฟท้าย โอเค ทีนี้มาดูไฟท้ายไฟท้ายตัวนี้เป็นแบบ Signature นะครับเป็นไฟท้ายเหมือนตัวรุ่นท็อปเลยนะครับแล้วก็มีอักษร Everest ตัวนี้ไม่มีไฟนะครับเพราะว่าไม่ได้ติด อุปกรณ์เสริมที่เป็นแบบมีไฟ นะฮะแล้วก็ด้านท้ายนะครับ ชุดวิกเตอร์ตรงนี้เป็นสเกิร์ตล่างสวมทับเข้าไปเลยนะครับตัวตัวท่อนี่เป็นท่อหลอกนะครับแล้วท่อตัวนี้เราทำสีเป็นดำด้านด้วยปกติมันจะเป็นสีออกเงินเงิน นะฮะสำหรับ S อ่าขออภัยครับสำหรับรถ Everest Sport คันนี้นะครับช่วงล่างเนี่ยนะเป็นช่วงล่างแบบ Budd Link นะครับไม่มีแหนบนะครับไม่ไม่ได้ใช้ช่วงล่างเดียวกับตัว Ranger นะครับตัวนี้เป็น รถ เอส ยู วี นะครับ Budd Link นะครับ ก็ช่วยในเรื่องของอการทรงตัวของรถยนต์นะครับแล้วก็ให้ความนุ่มนวลนะครับแล้วก็ให้ความมั่นใจในการเข้าโค้ง นะฝาท้าย ตัวนี้เป็นแบบไฟฟ้า มา โอ้โห นะครับภายใน อุปกรณ์แต่งรถเพียบเลยนะฮะ เบาะเห็นไหมฮะพอพับเบาะแถวสามเบาะแถวสองเนี่ยโอ้เราสามารถขนอุปกรณ์ ชุดแต่งของเดิมคืนให้กับลูกค้าเนี่ยใส่ได้สบายๆนี่ยังใส่ได้อีกนะ นะเห็นไหมครับว่า ทั้งสามารถบรรทุกคนแล้วก็บรรทุกสิ่งของได้นะครับเราสามารถดัดแปลงได้นะครับโอเค คิดผมว่าผมจะพาเข้าไปนั่งดูแถวสองนะแต่พับหมดแล้ว นะครับเดี๋ยวพาไปดูภายในนิดนึงครับ นี่ภายในนะครับ ภายในของ Everest Sport นะครับพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ หน้าจอตรงนี้ก็จะเป็นขนาด แปด นิ้ว นะครับ หน้าจอกลางตรงนี้นะครับ เป็น หน้าจอ Multi Touch นะฮะ Sync โฟร์ เอ นะครับ เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้นะครับ นะฮะแล้วก็ออปชันใหม่ที่มีมาสำหรับ Euro ไฟว์ นะครับ นั่นก็คือ Auto Start Stop นะฮะ เวลาจอดติดไฟแดงนี่เครื่องจะดับเองนะครับ พอ เราเหยียบคันเร่งเนี่ยเครื่องก็สตาร์ทให้นะครับ ซึ่งออปชันตัวเนี้ยถ้าลูกค้า รำคาญ ก็สามารถที่จะ ปิดมันได้นะครับ ผ่านหน้าจอ นะทีนี้เราอย่าไปดู AdBlue นิดนึง AdBlue นะครับ เพราะว่า รถยนต์คันนี้เป็น Euro ไฟว์ แล้ว นะฮะ แต่ผมรู้สึกว่านี่ เหงื่อผมเต็มหน้าเลยนะเนี่ย นี่ฮะ AdBlue นะครับ AdBlue เนี่ยอัตราสิ้นเปลืองของ AdBlue นี่จะอยู่ที่ หนึ่งพัน กิโลต่อลิตรนะครับ เติมได้ถึง สิบห้า ลิตรนะฮะ ซึ่งจะถึง due ในการถ่ายน้ำมันเครื่องที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลอยู่แล้วนะครับ ซึ่งสาร AdBlue นี้สามารถมาเติมได้ที่ศูนย์บริการ Ford ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็สาร AdBlue เนี่ยก็จะเป็นสารที่ช่วยในเรื่องของการปรับ นะครับ ควันเสียที่ออกมาจากท่อไอเสียเนี่ยให้มันบริสุทธิ์มากขึ้นนะครับทำให้ ประเทศของเรานะฮะหรือว่าโลกของเราเนี่ยมันน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะครับนะครับ ทุกวันนี้โลกก็ร้อนเหลือเกินนะฮะสำหรับโอเค ผมสรุปนิดนึงครับสำหรับ Everest Sport เนี่ยนะครับถ้าลูกค้าสนใจเนี่ยแต่ว่าไม่อยากเพิ่มแพ็กเกจเนี่ยนะครับผมก็มองว่า ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับเพราะว่าหนึ่งเลยการเพิ่มแพ็กเกจไปเนี่ยแพ็กเกจตัวนี้เหมือนตัว Titanium Plus เลยนะฮะตัวท็อปเลยนะครับพอใส่มาแล้วปุ๊บเนี่ยรถของคุณเนี่ยแค่ไม่มี ไม่มีซันรูฟเหมือนตัวท็อปแค่นั้นเองนะครับแต่ออปชันอื่นๆเนี่ยมาครบจัดเต็ม นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ แล้วก็กำลังดูเล็งๆตัวสปอร์ตไว้นะครับ ก็สามารถโทรมาปรึกษากันได้นะครับเซลล์จัมโบ้พร้อมยินดีให้คำปรึกษา